เอาละครับผมคือเส้นเผือก
ครับผม เรื่อง
วันนี้มาอยู่รายการ5 EP 28 กันนะครับผม
28นะครับมา
ใช่ ตั้งชื่อเรื่องว่าอะไร
คือเป็นเรื่องที่คนเนี้ยเรื่องฮาของเพื่อนผมที่เล่นวอลเลย์
กับ
กับคนนี้เพื่อนเนี่ยคือที่เพื่อนอาจารย์ของคนนี้กับเพื่อนของคนนี้ที่ชื่อว่าไอ้นนท์
นนท์ใช่
เล่นกันแล้วก่อนที่จะเข้ารายการมีอะไรจะสปอนเซอร์ไหม
ที่ เก็บซี่เป็นหนึ่งครับผม ในวันที่31คลิปนี้ลงนะ ใช่ แล้วก็ภาพสวยงามแล้วก็ รับ1 ล้านเพชร1 ล้านเหรียญแล้วก็1 ล้านกระบองด้วย โอเค ภาพสวยงาม โอเคครับไป
ไป อยู่ไหนไปดีกว่าไป
ดูกันโก้ ใช่
อย่างวอลเล่เนี่ยมันจะเสิร์ฟใส่กูตลอดไงเสิร์ฟใส่กูแล้วก็มันชอบกูตลกตอนเท่าเนี้ยแล้วบอลเนี้ยอ่ะอย่างนี้
เออ ไอ้เหี้ยเอา
แล้วก็
กลายเป็นเรื่องหาอะไรเหี้ย
หยอแล้วก็บอลไม่ถึง คือบอลเนี้ยมันจะตกเนี้ยตกอย่างนี้ปุ้งอย่างนี้บอลต้องตกอย่างนี้แต่มัน
ไอ้เหี้ยคลิปด่าหรือคลิปหาเนี่ยตอนเนี้ย
มันจะไกลมันตกเนี้ยแล้วมันไม่ถึงแล้วก็ปุ้งบอลมันปุ้งเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจริงๆ
แล้วบางครั้งมาเสิร์ฟได้แล้วก็ปุ้งตกแล้วก็ ปุ้ง ปุ้งอย่างสูงเลยมันกระโดดเลยอย่างเงี้ยแต่กระโดดตอนท่าเงี้ยแล้วก็ วางข้างไปกระโดดแล้วมันกระโดดอะ คือมันตั้งใจเดินเสิร์ฟโดนกูสก้าเสิร์ฟกูไงแข่งเสิร์ฟกูแล้วก็ล่าสุดก็แข่ง
เออ
FC ไฟ แรงตอนนี้มันแรงไปไอ้พวกไอ้สามคนเนี้ยมันไป สองคนเนี้ยมันไปสี่ดาวอะคนนั้นอยู่2 ดาว เพื่อนผมอยู่3เพื่อนรักผมอยู่3 ดาวตอนนี้เหมือนแข่งรถนี่เหมือนแข่งคนละทีมเลยคือผมกับเพื่อนรักแล้วก็แสกกาแล้วก็ไอ้ดำเพื่อนไอ้ดำเพื่อนไอ้แสกกาแล้วก็อีกคนนึงที่ไม่เกี่ยวนะแต่มันอยู่ด้วยกัน ที่คุณเหนื่อยเลยแย่มันทำท่าเมื่อกี้
เออ เอาทำไมคลิปด่าเพื่อนกลายเป็นเรื่องฮาเฉย
ไม่ใช่อะไรช่วงหลังกูจำช่วงหลังได้เพราะมันชอบแข่งกู
เอ๊ะ น้องสงกรานต์ แล้วกัน
อ่ะ กูหมดแล้วกูไม่รู้จะสรรหาคำด่าไหนมาด่าไอ้แสกกาก็เลยเฮียไม่รู้จะด่าแก๊งกูยังไงละไอ้กูหมดแล้วเฮียเพราะว่าคลิปที่แล้วกูก็ด่าไปหมดแล้วเนี่ย
ถูกอ่ะ ด่าไปเหรอ ไอ้เหี้ยจากคลิป คลิปไปด่าเพื่อนกลายเป็นเรื่องฮาอีก
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเรื่องฮากูเพื่อนเอาเพื่อนกูได้ดี กูไม่เอาเลย ตอน
ก็อยู่อย่างนี้หมดแล้วไง
เอาโอเค
ก็อะไรนะ อย่า เรื่องอะไรก็ได้บวกเรื่องฮาไปด้วยอ่ะ
เรื่องอะไรได้
คลิปนะเออ
บวกเรื่องฮาเอ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวก็อย่างนี้ดิคือเรื่องความแค้นเรื่องฮาและความแค้น
เรื่องฮาแล้วคอมแคนอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องใส่เรื่องฮาดีกว่าเพราะมันเป็นรายการเรื่องอะไรก็ได้
เออเรื่องอะไร
คือให้ทุกคนรู้ว่ามันคือรายการความเครียดแต่เข้ามาดูมันก็มีฉากฮาอยู่
สาขาอยู่ เออไอ้เหี้ยเกือบ40 นาทีอะ
หรือว่าเอาส่วนเมื่อกี้เป็นเรื่องฮาดิ
เออส่วนเมื่อกี้เป็นอาทิตย์วันที่11เนี้ยพอดีเลย
กูว่ามันสั้นนะ
ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่า
ถ้าสั้นก็ตามนั้นอ่ะ
เออ เออทันเออตามนั้นละ
มึงมีเรื่องฮาที่ไอ้นนท์แล้วมาเห็นแล้วหมั่นไส้ไหมอ่ะหรือไม่มี
เออมี
ที่เห็นแล้วมันสะใจเยอะเหมือนเอามาด่าแล้วแกล้งทำมันหัวเราะไง
เออถ้ามีนะเออมีกูมีแน่นอน คือแบบว่าอะไรวะ เออตอนไปรับเกรดอ่ะอาจารย์ไพศาลคนเดิมมาเล่าเรื่องตลกอีก <laughs> เอาอยู่ในคลิปนี้เลยอยู่ในคลิปนี้เลย
เฮ้ยหรือว่าอาจจะเราเงี้ยมึงจะไม่เล่าเรื่องฮาดีกว่าไหมหรือว่า
เออเล่าในคลิปนี้แหละ
คลิปแล้วก็
เออตัด
ตัด
จากที่เราเล่าอยู่อ่ะ
ไปใส่ในเรื่องฮา
ในราคา เป็น EP เท่าไหร่29ใช่ไหม
ตัว28 28
28 28โอเคจำผิด28 28 28มานะที่เราเล่าเรื่องอาต่อนี้
28 คือไม่รู้จะด่าหาคำไหนมาด่าแล้วครับ
เออใช่คืออาจารย์ไพศาล รวมสองคนเลยอาจารย์ไพศาลกับนนท์ เออ คืออาจารย์ไพศาล ที่แบบว่า อะไรวะ เอาแบบ คือ ไอ้นนท์อ่ะ เข้าห้องน้ำเว้ย อาจารย์ไพศาลอ่ะ แบบเลยไหม เอามือจับไอ้นนท์แล้วเล่นนะ คือแบบแล้วไอ้นนท์ฉี่อยู่แล้วก็อาจารย์แบบ เล่นแม่งเลย
จำเหรอ
ฮะ
ใครอะไอ้จำ
แม่
อาจารย์
อาจารย์ไพศาล
คือมัน
แล้วก็ไอ้โดนฉี่ว่ะแล้วก็ไอ้โดนมันถามยาวดีแล้วก็อาจารย์แบบมันฉี่เสร็จแล้วแล้วก็อาจารย์อยู่ข้างหลังแล้วเล่น
ใส่เสียบเจอตัวไอ้นนท์เหรอ
ไม่ใช่
จับว่าจับไข่นนท์เลย
ไม่ใช่คือ ไม่จับแล้วก็ลูดยาวๆอ่ะ
<laughs> รู้ใส่
ลูดแบบ
ไอ้นนท์เหรอ
ไม่คือไอ้นนท์อ่ะมีแล้วแต่อาจารย์เอามือมาจับหนูไอ้นนท์แล้วก็ชักเป้าเล่น
เอ้ยจำตัวไอ้นนท์เหรอ
เออจู่ไอ้นนท์อ่ะเออใช่
เฮ้ย
แล้วก็ แบบว่าไวๆแล้ว
โอ้ โอ้
ก็น้ำแตกคาโขสี่เลยเฮีย เอออย่างนี้อิ่มไหมบอกไงอันนี้คือ เรื่องจริงนะ
อันนี้เอาไปใส่ในเรื่องในไม่ใช่ตอนนี้เราจะรวมใส่ในหรือเราก็ได้ใส่ไหมรวมไหมหรือแยกออกไปเลย
เรื่องฮา แยกแยะออกไปดิ
นั่นก็แปลว่าไอ้
ก็
หรือเราก็ได้จบแล้วใช่ไหม
จบแล้ว ไม่ว่าจบมันจบ29 นาทีกูจำได้จบ29 นาทีแต่อันนี้ผ่านมา
คือช่วงไหนเมื่อกี้ตอนที่กูก่อนที่กูจะไปนี่ใช่ไหม
12 นาทีอะ นะ
ตอนที่คุณจะพูดถึงเพื่อนที่เล่นวอลเลย์ไอ้เตะกลางเล่นวอลเลย์
ไม่ตอนต่อที่กูบอกว่าต่อไอ เออตอนที่มึงไอ เนี้ยเออจริง ประมาณ30เท่าไหร่ไม่รู้ว่าจำไม่ได้อะ โอ้โห แล้วก็อาจารย์สี่ต่อ เออสับตัวอาจารย์สี่ต่อนะแล้วก็ไอ้โดนเห็นคนจับแล้วก็ไอ้โดนจับอาจารย์เล่น ไอ้เหี้ย เพื่อนโคตรเหี้ยเลยสัตว์บอกให้อันนี้กูแสในคลิปแม่งเลย จริงแสแม่งเลย แล้วก็ ให้อาจารย์ต่อด้วยไอ้เหี้ยแล้วก็แบบคาตรงนั้นเลยฮะโหเสียที่เดิมอ่ะ
เออ
เออใช่แล้วก็แม่บ้านเข้าไปเห็นบอกอี เหี้ย เหี้ย
น้ำแตกไหม
แตกเลยอ่ะทั้งสองคนเลยเหี้ย
โอ้
เหี้ยคาเลยอ่ะ
อันนี้ตอนไหนหลังจากที่ประชุมเสร็จใช่ไหม
ไม่ตอนไปอาบน้ำไปออกห้องน้ำอ่ะใช่ไหม
คืออันนี้อาจารย์เล่า
จานออก จานกับนนท์อ่ะออกห้องน้ำเลย ใช่แล้วก็อะไรนะแล้วก็คนที่ล้างห้องน้ำเห็นไหมไอ้เหี้ยถึงสภาพไม่ได้เลยแล้วก็รีบล้างหลังไวอ่ะไอ้เหี้ยรีบเอาออกอ่ะ
เออ
กูว่าเรื่องเนี้ยฮากว่ามีอีกนะ
เออ ไม่ชักคอกกันนี้ อีตลกชิบหายอาจารย์กับนักเรียนไม่ควรชอบแล้วเป็นชายกับชายชอบ
ฮะ ใช่ กันไอ้เหี้ย
แต่ถ้าเป็นชายกับหญิงกูว่าไม่ค่อยยังไม่ค่อยหาไอ้ชายกับชายไม่ค่อยตลก
ใช่ครับใช่ไอ้เหี้ยเป็นหนังวายเลยไอ้เหี้ยตัววายตัวเดียวอ่ะ
เออวายโอ้โหเป็นควายเลยไอ้เหี้ย
โอ้เออ เออใช่
เออ
ถ้าผู้ชมไม่รู้จักหนังวายอ่ะเดี๋ยวประวัติหนังวายให้ดู
เออ
คือว่าวายหมายถึงอะไรอ่ะ
กูว่า ชายกับชายชักก็ตลกกับชายกับหญิงเนี่ย
เออใช่ จริงอ่ะ
หรือว่าอันนี้มันรวมเสร็จหรือเราก็ได้ดีเผื่อเป็นสั่งเสริมหรือว่าตัดออก
ตัดออกเลยเดี๋ยว
แล้ว
เฮียพูด18บวกเซนเซอร์หมดแล้วเมื่อกี้
ก็บอกว่าปิดแล้วตอนปิดคลิปก็เหมือนกันใช่ไหมปิดคลิปคือตอนปิดคลิปก็อันนี้ก็เป็นคลิปอันนี้ก็เป็นของเรื่องก็ได้อันนี้ก็เป็นของเรื่องหาใช่ไหมแล้วตอนเปิดคลิปเรื่องหานี่อัดอีกทีไหม
เออเอาเหมือนกัน เรื่องหา เอออาจจะทีนึงก็ได้โอเค
หมดยัง
ยังไม่หมดยังมีต่อ ไม่รู้ว่าจะเอายาว1 ชั่วโมงได้เปล่าไม่รู้นะ หรือว่า1 ชั่วโมงเลย
ไม่หมดเมื่อไหร่มันก็พอให้อะ
เออ สัก50 นาทีก็พออ่ะยังอิ่มอยู่ โอเคอีกเรื่องหนึ่งนะ
อันหนึ่งชั่วโมงเป๊ะเลยอ่ะหนึ่งชั่วโมงเป๊ะเลย
1 ชั่วโมงเปเออ1 ชั่วโมงได้อ่ะ
วันเกิดมึงนี่คลิปยาวนอนเฮ้ยมันก็ไม่ยาวอยู่ดีอะ
ไม่ยาวไม่ยาววัน29 นาทีอ่ะเอาถ้ามึงตัดเสร็จนะก็30 นาทีพอดีอ่ะ
30
30 30ใช่
มันมาตอนที่
ใช่ครับแล้วก็เรื่องไอ้นนท์นะ
อ้าวตัวเตะรถแม่ผมอ่ะ
ไอ้นนท์นะไอ้เหี้ย มา ก็คือไอ้นนท์นะ คือไม่รู้นะว่ากูจะหาเรื่องเล่าอะไรให้ตลกมากกว่าไอ้นนท์อีก
เออ มีอีกไหมถ้าไม่มีก็พอเนี่ย
มีแน่นอนต้องมีแน่นอน
อ่ะเมื่อกี้ไม่ออกก็พอแค่นี้อ่ะ
นี่คืออาจารย์ไพศาลกับนนท์มาอีกแล้ว
อีกแล้วอ่ะ
อีกแล้วเลย
อันนี้วันไหน หรือว่าเรียนปกติ
ตอนเรียนปกตินั่นแหละใช่ แล้วก็ ตอนกลับบ้านไอ้นนท์ อาจารย์กับนนท์อ่ะพูดกัน
เออ
พูดแล้วก็กลับบ้านพร้อมอาจารย์เลยนะไม่กลับไปห้องพัก โรงแรมแห่งหนึ่งกัน ไม่บอกชื่ออ่ะ เดี๋ยวโรงแรมเขาเสียหายเนาะถ้าบอกชื่อในคลิปนี้นะ <coughs> ก็อาจารย์แบบจ้างเด็กเอ็นมาสองคน ใช่ จู่ๆถ้ามีสองคนนะจู่ๆแบบว่า อาจารย์กับโนนอ่ะ แม่ง ผู้หญิงโอ
โอ้โหอาจารย์นนท์อ่ะ
้
แม่งได้พูดถึงใครวะ
ไม่รู้ว่าสองคนอ่ะเด็กเอ็นอ่ะตั้งเอ็นสองคนเลย
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรก็ไม่รู้ทั้งแม่อ่ะ ใช่ เย็ดผู้หญิงอ่ะแบบว่าในห้องแบบว่า คือสี่คนอ่ะถอดให้หมดนะแล้วก็กันอ่ะ
โอ้โห
เจน ก็มาครั้งสลับกันกับผู้หญิงด้วยอ่ะ
โอ้โห
แล้ว ก็คา หนุ่ยอ่ะไอ้เหี้ยจริงสองคนเลยอ่ะ
โอ้ โอ้ เนี่ย
ไอ้เหี้ยได้สองน้ำในสองคนอ่ะ
โอ้โห นม
ไม่น้ำแตกคา เอ
โอ้โห
อได้สองน้ำเลยเหี้ย
โอ้โห
ไอ้
เฮ้ย
เนี่ยตลกไหมเดี๋ยวว่าคลิปนี้อาจจะเซ็นเซอร์ยาวเลยนะ
ตลก ยาวเลย
ตลกยาวเซ็นเซอร์แน่นอนคลิปเนี้ย
ตัดนานแน่นอนตัดนาน
เซ็นเซอร์ออกแน่นอนบอกให้คลิปนี้นะ จริงๆ แล้วก็แบบสุดยอดเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยอาจารย์กับเพื่อนแม่ง
แม่งโคตร
สุดเชี่ยสุดยอดจริงไอ้เหี้ยจริงๆ
ยอดจริงว่ะ คือกูขำไม่ลงแล้วเลย
ขำไม่ลงด้วย
แค่เล่ากูก็นึกภาพในหัวแล้วมันแม่งขำกันยังไงเนี่ย
จริง ทำยังไงแบบว่า มันโคตรไวจริงฮะ
โอ้ยโอ้โอ้อย่า
แล้วก็ ไอ้น้ำที่คารุยว่า แล้วก็ผู้หญิงสองคนนะบอกว่าร้อน เต็มเลย
โอ้โห
โอ้โหจริง ไอ้เหี้ย แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นอ่ะสองคนอ่ะ เอา มากินด้วยไอ้เหี้ยกินแล้วอาจารย์กับไอ้นนท์สองคนอ่ะ ผู้หญิงบอกอาจารย์กับนนท์ว่าอร่อย ไอ้เหี้ย
ไม่เหมือน
ไอ้สัตว์
ตอนที่มึงไอ้ตอนที่มึงทำกับ แฟนเก่ามึงเลยไม่โคตรคล้ายกันเลย
เออไอ้เหี้ยจริงๆไอ้สัตว์ นะแล้วก็อาจารย์กลับโดนอะเอามากินต่อแล้วก็อร่อยต่อด้วยไอ้เหี้ย
อร่อย
อร่อยไอ้เหี้ย เขาด้วยที่เขา เรียแบบอร่อยด้วย
อ๋อ มันเป็นไงหวานไหม
หวานเลยไอ้เหี้ยบอกจริง ไอ้เหี้ยแสเลยอ่ะคลิปเนี้ย แม่งสุดจริง เออใช่โอเค เรื่องนี้ประมาณนี้ครับเรื่องฮากับเรื่องอะไรก็ได้จบละ
ฮะ อะไรได้จบละอ่ะ
โอเคครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดดิ่งครับคือซื้อหนึ่งไปกินให้ไหมให้มาครับโอเคประมาณ50
ครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งครับผม นี่ครับ เยี่ยมมากครับ
นาทีพอละ
We'll be back one day. We'll be back one day. We'll be back one day.